เรทที่ทางด้านของสินค้าอินโดนีเซียจะส่งออกไปสหรัฐสหรัฐเก็บภาษี 19% จากเดิมจดหมายที่ร่อนมาพร้อมกับไทยวันนั้นวันที่ 7 กรกฎาคมคือ 32% แต่สหรัฐส่งออกสินค้ามาอินโดนีเซีย 0% ทุกรายการ
คุณจำได้ไหมเราเคยเอาตัวเลขคลังเวียดนามเป็นตัวตั้งเป็นแกนไว้แล้ว
จำได้เลย
มันจะมี 20 0 40 อันนี้ใกล้นะ แต่ว่าในเนี้ยในดีลเนี้ยยังไม่ได้ระบุว่าถ้าเป็นการสวมสิทธิ์สินค้าเขาจะเก็บเท่าไหร่เพราะต้องยอมรับว่าการตั้งโรงงานจากจีนไปตั้งในเวียดนามเนี่ยอาจจะมีมากกว่าทางอินโดนีเซียแต่จะได้เห็นว่าตัวเลขใกล้เคียงเลยศูนย์สำหรับการที่สหรัฐส่งสินค้าเข้าอินโด
ทรัมป์บอกว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับ2ฝ่ายที่มีผู้แทนเข้าไปนะครับก็อย่างอินโดนีเซียเอาผู้นำประเทศไปเลยก็คือปราโบโวซูเบียนโตและรัฐมนตรีอาเลงกาฮาตาโตนะครับ
ค่ะ ฝั่งสหรัฐนะคะก็จะเป็นผู้แทนการค้าค่ะคุณเจมิสันเกรียมีคุณฮาวเวิร์ดลัตนิกรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะแล้วก็คุณสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สามคนนี้งานหนักเนาะในยุคทรัมป์นะครับไปทุกประเทศที่มีการเจรจาเลยลักษณะการเจรจาของสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่ายังยืนยงคงเอาไว้ซึ่งภาษีก่อนเจรจาทีหลัง ไม่ว่าจะคุยอะไรกันก็ตามคุยเรื่องภาษีก่อน แล้วสิ่งที่ทรัมป์แล้วก็รัฐบาลของทรัมป์เจรจาเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเขาจะเจรจากับประเทศที่เปิดตลาดให้เขาก่อนเท่านั้น